สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอน เอส เอ็ม อาร์ หรือ Self-Myofascial-Release โดยใช้ Foam Roller กันนะคะ ท่าแรกนะคะ จะเป็นการยืดน่องค่ะ Set up ท่า เหยียดขาหนึ่งข้างออกไป วางบน foam roller ตำแหน่งที่วางจะอยู่เหนือตาตุ่มเล็กน้อยนะคะ ขาข้างชันขึ้นเพื่อเป็นการทรงตัวค่ะ มือสองข้าง support อยู่ทางด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นยกตัวขึ้นเล็กน้อย และ roll ขึ้นและลงค่ะ จุดที่ roll ขึ้นมาเราจะ roll ขึ้นมาเหนือประมาณใต้เข่าเล็กน้อยนะคะ และ roll ลง เราจะ roll แบบนี้นะคะ เพื่อหาจุดกดเจ็บค่ะ เมื่อเราเจอจุดกดเจ็บให้ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีค่ะ หลังจากนั้นคลายผ่อน หากว่าเรายังรู้สึกตึงอยู่ อาจจะทำซ้ำประมาณ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้ความตึงตัวลดลงได้ค่ะ หากท่านไหนที่รู้สึกว่าท่านี้ยังยืดไม่พอหรือว่าคลายไม่พอนะคะ ให้ลองเอาขาข้างหนึ่งพาดมาข้างบนค่ะ เพื่อเป็นการกดจุดกดเจ็บเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยกตัวขึ้นและทำท่าเดิมเลยค่ะ ยืดหลังตรงไว้ ดีมากค่ะ ท่าที่สองนะคะ เป็นท่ายืดกลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือ hamstring ค่ะ set up ท่าเราจะเหมือนท่าแรกเลยนะคะ โดยที่ foam roller เราจะวางไว้เหนือเข่าเล็กน้อยค่ะ ยกตัวขึ้นและ roll ตัวขึ้นและลงค่ะ หากเรายังไม่เจอจุดกดเจ็บนะคะ เราสามารถหมุนข้อเท้าออก และหมุนข้อเท้าเข้าได้ค่ะ โอเค เมื่อเราเจอจุดกดเจ็บแล้ว สามารถค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ โดยที่เราสามารถทำซ้ำได้ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ท่าที่สามนะคะ เป็นการคลายกล้ามเนื้อกลุ่มสะโพกค่ะ การ set up ท่าเราจะนั่งบน roller นะคะ และขาข้างที่ต้องการยืด เราจะพาดขึ้นมาทับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นกดเข่าบิดตัวลงเล็กน้อย และ roll ตัวขึ้นและลงเพื่อหาจุดกดเจ็บค่ะ เมื่อเจอจุดกดเจ็บเราจะค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ และกลับมาทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ท่าที่สี่นะคะ เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าหรือ quadriceps ค่ะ การ set up ท่าจะ set up ท่าตั้งคลานแบบนี้นะคะ ตัว roller จะวางไว้บริเวณเข่าค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า วางข้อศอกลงค่ะ เป็นคล้ายๆกับท่า plank นะคะ ขาอีกข้างนึงกางออกค่ะ เพื่อเป็นการ support ตัวไว้นะคะ control การทรงตัว และ roll ตัวขึ้นและลงเพื่อหาจุดกดเจ็บบริเวณต้นขาด้านหน้าค่ะ เมื่อเจอจุดกดเจ็บค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ ทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ท่าที่ห้านะคะ เป็นการคลาย ไอ ที band ค่ะ set up ท่านะคะ เราทำเป็น side plank ตัว roller จะวางไว้เหนือเข่าค่ะ ขาที่อยู่ด้านบนพาดมาทางด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้น roll ตัวขึ้นและลงเพื่อหาจุดกดเจ็บนะคะ เมื่อเจอจุดกดเจ็บให้ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีค่ะ หลังจากนั้นทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้งค่ะ การทำ เอส เอ็ม อาร์ หรือ Self-Myofascial-Release เป็นการคลายกล้ามเนื้อได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน และตัว Foam Roller ยังมีน้ำหนักเบา สามารถพกไปได้ทุกที่ค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ สามารถกดติดตามได้ทั้งช่องของเรานะคะ